สวัสดีพี่ๆชาวพระสมเด็จเลื่องชื่อทุกท่านนะครับแล้วก็มาพบกันอีกเช่นเคยนะครับนะกับรายการตำนานพระสมเด็จนะครับนะก็มีพระสมเด็จมาแบ่งปันให้กับพวกพี่ๆที่ชื่นชอบกันอีกเช่นเคยนะครับก่อนจะไปรับชมรับฟังนะครับขอฝากช่องทางการติดต่อครับเบอร์โทร ID Line เบอร์เดียวกันครับ 0805122332 ครับมีบริการเก็บเงินปลายทางครับหากค้นหาเบอร์โทรไม่เจอนะครับแคป QR code สแกนหาได้เลยนะครับEP นี้นะครับวันนี้เราก็ มีนี่เลยครับพี่เดี๋ยวเอามาให้ดูกันก่อนนะครับเนาะ วันนี้นะครับจะเป็น สมเด็จบางขุนพรหมนะครับพี่พิมพ์คะแนนนะครับ เขาจะเรียกว่าเป็นฝากกรุเนาะหรือพิมพ์สองคองนะครับพี่ๆอาจจะเป็นพิมพ์คะแนนนะครับเนาะเป็นของวัดระฆังฝากกุนะครับนะแล้วก็วันนี้ครับมีทั้ง มีวัดระฆังฝากกุแล้วก็มีวัดเกตฝากกุนะครับพี่แต่นะครับแต่กุเมื่อปี 2500 นะครับเนาะจะมีตาปั๊มเนี่ยครับตาปั๊มวัดใหม่อมตะรสด้วยนะครับทุกองค์เลยนะครับ มีเหมือนจะมีอยู่3สีหรือไงนะพี่นะเนี่ยมีสีม่วงสีน้ำเงินสีแดงเนาะเพราะว่าเมื่อกี้ผมลองนั่งคัดแล้วก็เอามาลงแล้วนะครับก็คือที่หายไปหลายวันนะครับเนาะเนี่ยครับได้ไปบ้านอามานะพี่นะที่เคยไปเมื่อตอนนู้นนะพี่เนาะที่ได้ของมาเยอะๆนะพี่นะ เนี่ยก็คือวันนี้ครับเมื่อวานก่อนเนาะก็เขาแบ่งเนี่ยครับชุดพิมพ์คะแนนมาให้นะครับไม่ได้ถ่ายบรรยากาศมานะพี่น้องพอดี รีบเดินทางรีบไปรีบกลับนะพี่นะ <coughs> เนี่ยครับที่บอกหายไปหลายวันก็เนี่ยแหละครับได้พาชุดนี้มาเลยเนาะจะเป็นพิมพ์คะแนนนะครับนะทั้งหมดเลยนะครับวันนี้ มีที่ดูแล้วมีวัดเกตกับพิมพ์ใหญ่เนาะเป็นพิมพ์คะแนนนะครับวันนี้นะครับก็แบ่งปันองค์ละ300 บาทนะพี่นะ เอาเบาๆเลยนะครับ300 บาทแล้วถ้า4องค์นะพี่นะเอา4องค์นะครับเอา 1,000 บาทนะครับนะถ้าเป็นเอา4องค์นี่คือเอา 1,000 บาทนะครับเนาะ ไม่เสียเวลานะครับเดี๋ยวเราเริ่มกันเลยแล้วก็เน้นย้ำนะครับเนาะดูให้ชอบดูให้ถูกใจด้วยนะครับพี่ๆ ดูให้ชอบดูให้ถูกใจด้วยนะครับเนาะ พระชุดนี้ก็ได้มาจากบ้านอานะครับเนาะเขาบอกว่าพระชุดนี้นะครับเป็น พระนะครับฝากกุเนาะเป็นวัดระฆังฝากกุนะครับพี่ๆบางคนก็จะเรียก พระสองคองนะครับพี่ๆเนี่ยครับบางคนก็จะเรียกพระสองคองนะครับ เนี่ยครับอันนี้ก็รอดพ้นจากการตกพระนะพี่เนาะจะมีเรื่องเล่าอยู่นะครับการตกพระนะครับนะที่ว่าใช้ดินเหนียวเนาะหย่อนลงไปใน เจดีย์นะครับเนาะองค์นี้รายการที่1ครับ นะครับอันนี้ก็คือชุดนี้ก็จะรอดจากการตกพระนะพี่เนาะนะครับแล้วก็แตกกุเมื่อปี 2500 นะครับแล้วก็ เนี่ยครับมีตาปั๊มวัดใหม่อมตะรสนะครับเนาะอันนี้จะเป็นสีน้ำเงินนะครับนะนี่ตาปั๊มสีน้ำเงินนะครับ เนี่ยครับโอ้โหดูครับพี่มีคราบผลึก คราบกุครับขายแบบนี้เลยนะครับเป็นเนื้อหาบางขุนพรหมเลยนะครับพี่ๆสังเกตง่ายๆเลยเนาะ พระกรุดูง่ายนะครับพี่ๆครับพระกรุดูง่ายเลยเนาะ นี่ครับดูไม่ทันยังไงทักไลน์มาขอรูปภาพเพิ่มเติมกันได้เลยนะครับ นี่ครับ ตาปั๊มวัดใหม่อมตะรสนะครับพี่ๆรายการที่2ครับ ต่อไปครับรายการที่3ครับ นี่เป็นพิมพ์ใหญ่นะครับเนาะเป็นพิมพ์ใหญ่ครับนี่ด้านหลังมีตาปั๊มสีน้ำเงินนะครับเนาะ ด้านหลังมีตาปั๊มสีน้ำเงินเลยนะครับ นี่ครับโอ้โหดูครับพี่ๆเห็นไหม เนี่ยครับเดี๋ยวสักครู่นะครับกล้องไม่ค่อยโฟกัสเลยเนี่ยครับโอ้โหดูคราบกรุเนาะดูเป็นธรรมชาติมากเลยนะครับพี่ๆ นะครับคราบกรุนี่ดูเป็นธรรมชาติมากเลยนะครับเนาะ นี่ครับ องค์ละ300บาทนะครับพี่ๆ EP นี้นะครับ องค์ละ300บาทนะครับ4องค์ 1,000 บาทนะครับเนาะนี่ครับเอาราคาเบาๆเลยนะครับจะเก็บไว้ให้ลูกให้หลานได้เลยเนาะรายการที่3ครับ จะเก็บไว้ให้ลูกให้หลานใช้นะครับเนาะโอ้โหได้เลยนะอันนี้ต่อไปครับรายการที่4ครับนี่ครับโอ้โห ไม่ธรรมดานะครับอันนี้จะเป็นสีม่วงเนาะมีคราบกุนะครับพี่ๆเนื้อหาแบบมีคราบกุเลยนะครับเนาะ นี่ครับโอ้โหคราบกุคราบฟองเต้าหู้นะครับพี่ๆ พระชุดนี้เนาะก็ได้มาจากบ้านอานะครับพี่ที่อยู่แถวปทุมนะครับที่ผมเคยอัดคลิปมาตอนนู้นไม่รู้ว่าผมลบไปหรือยังนะพี่นะ ที่ว่าไปมีพวกเรือมีพวก พระบูชาเต็มห้องอาเลยนะครับ คือก็ ถ้าพี่ๆ FC ติดตามมาตั้งแต่รุ่นนู้นนี่น่าจะ เห็นกันเลยเนาะอันนี้ครับองค์นี้รายการที่4ครับ ต่อไปครับรายการที่5ครับ นี่ครับอันนี้จะเป็นพิมพ์ใหญ่นะครับเนาะเป็นพิมพ์ใหญ่ครับ นี่ตาปั๊มสีน้ำเงินนะครับเนาะตาปั๊มสีน้ำเงินนะครับ มีคราบกรุแบบนี้เลยนะครับเนาะมีคราบกรุแบบนี้เลยนะครับ เป็นพิมพ์คะแนนนะครับ2คลองเนาะ2คลองนะครับแต่มีตาปั๊มด้วยนะครับ ผมว่าที่รอดจากการตกพระนี่เพราะว่าน่าจะองค์เล็กหรือเปล่าเนาะ เนี่ยครับน่าจะองค์เล็กนะครับพี่เลยรอดจากการตกพระนะครับเนาะแล้วก็ เนี่ยครับแตกกุเมื่อปี 2500 นะครับนะแตกกุเมื่อปี 2500 เนาะ อันนี้องค์ที่5นะครับนะรายการที่5นะครับ ต่อไปครับรายการที่6ครับนี่ครับอันนี้จะเป็นวัดเกตนะครับนะ เป็นวัดเกตเนาะ7ชั้นนะครับพี่ๆวัดเกต7ชั้นนี่ตาปั๊มสีม่วงนะครับ อันนี้ก็เป็นวัดเกตฝักปลุกนะครับจะเป็นพิมพ์2คลองนะครับเนาะ อันนี้วัดเกตก็สมเด็จโตสร้างเหมือนกันนะครับพี่ๆเป็นวัดเกตพิมพ์คะแนนน่าจะเป็นอกตันนะครับพี่ๆอกตันวัดเกต7ชั้นเนาะ นะครับเนื้อหาโอ้โหมีแต่คราบกรุแบบนี้เลยนะครับพี่ๆเขาเรียกว่าพระกรุดูง่ายง่ายเลยนะครับเนาะพระกรุดูง่ายนะครับพี่ๆนี่ครับโอ้โหดูครับ นี่ครับด้านหลังนี่จะเป็นตาปั๊มสีม่วงนะครับเนาะ รายการที่6ครับ จะองค์เล็กนิดนึงเนาะพี่เนาะต่อไปครับรายการที่7นะครับ นี่ก็เป็นวัดเกตนะครับ7ชั้นนะครับ นี่ครับโอ้โหสวยๆเลยนะครับ โอ้โหดูครับพี่ตาปั๊มเก่าๆแบบนี้เลยนะครับเนาะ ขออนุญาตลงกล้องนะครับ นี่ครับโอ้โหดูครับพี่มีแต่คราบกรุเนาะ มีแต่คราบกรุทั้งนั้นเลยนะครับ มาดูด้านหลังกันต่อครับ นี่จะเป็นน่าจะเป็นสีอะไรนะครับสีม่วงหรือเปล่าเนาะ เนี่ยครับ รายการที่7นะครับ รายการที่7ครับ ต่อไปครับรายการที่8ครับ นี่ครับรายการที่8นะครับ องค์นี้นะครับก็จะเป็น วัดเกตนะครับเนาะเป็นวัดเกตนะครับ นี่ครับสีน้ำเงินนะครับด้านหลังเป็นสีน้ำเงินนะครับเนาะ นี่ครับ รายการที่8นะครับพี่ๆโอ้โหนี่อันนี้ดูเป็นธรรมชาติเลยนะครับ สีหมึกนี่ติดตามองค์พระเลยนะครับเนาะสีหมึกนี่ติดตามองค์พระเลยนะครับ องค์นี้นะครับรายการที่8เนาะรายการที่8นะครับ รายการที่8ครับ ต่อไปครับรายการที่9ครับ นี้เป็นพิมพ์ใหญ่นะครับเนาะเป็นพิมพ์ใหญ่นะครับ นี่ครับตาปั๊มสีม่วงนะครับพี่ๆองค์นี้ มีตาปั๊มสีม่วงนะครับเนาะ นี่ครับโอ้โหสวยๆเลยนะครับ ดูครับคราบกุนะครับขึ้นเป็นฟองเต้าหู้เลยนะครับพี่ๆคราบกุนี่ขึ้นเป็นฟองเต้าหู้เลยเนาะ เนี่ยครับ องค์นี้รายการที่9นะครับพี่ๆรายการที่9นะครับคือพระยังเก็บสภาพดีอยู่เลยนะพี่เนาะ พระยังเก็บสภาพดีอยู่เลยนะครับ รายการที่9ครับ ต่อไปครับรายการที่10ครับ องค์นี้เป็นวัดเกตนะครับเนาะเป็นวัดเกตนะครับ เนี่ยครับเป็นวัดเกต7ชั้นนะครับเนาะ ขออนุญาตลงกล้องเลยนะครับ วัดเกต7ชั้นอกตันนะครับพี่ๆโอ้โหดูคราบกุเนาะนี่ ชอบถูกใจนะครับพี่ๆทักไลน์โทรมาปิดกันได้เลยนะครับนี่เห็นไหมยังมีมวลสารด้วยนะครับ องค์นี้รายการที่10นะครับนะรายการที่10นะครับ รายการที่10เนาะ เดี๋ยวสักครู่นะครับ เดี๋ยวต่อไปครับรายการที่11นะครับพี่ๆ นี่ครับ ตรงนี้จะเป็น พิมพ์โอ้โหคราบกุปกคลุมผิวพระเลยนะครับเนาะดูยากนิดนึงนะครับ แต่ดูแล้วน่าจะเป็นพิมพ์ใหญ่ครับตาปั๊มสีม่วงนะครับเนาะตาปั๊มสีม่วงเลยนะครับ นี่ครับ ชอบถูกใจไปกันเข้ามาได้เลยนะครับพี่พิมพ์คะแนนนะครับเนาะ พิมพ์คะแนนบางขุนพรหมนะครับ มีมาประมาณ40องค์นะครับพี่ๆนี่ครับหมดแล้วหมดเลยเนาะรายการที่11ครับ ต่อไปครับรายการที่12ครับ นี่ครับตรงนี้รายการที่12นะครับ นี่ครับคราบกรุเนาะตาปั๊มสีม่วงนะครับพี่ๆด้านหลังตาปั๊มสีม่วงเลยนะครับ นี่ครับโอ้โห คราบกรุเน้นๆเลยนะครับพี่ๆตรงนี้รายการที่12นะครับ ตาปั๊มสีม่วงเนาะ รายการที่12ครับ ต่อไปครับรายการที่13ครับ นี่ครับโอ้โหเป็นพิมพ์ใหญ่นะครับพี่ๆองค์นี้เป็นพิมพ์ใหญ่นะครับเนาะ นี่ตาปั๊มวัดใหม่อมตะรสนะครับ โอ้โหดูครับพี่เห็นไหมคราบผลึกคราบกรุนะครับโอ้โห สวยเป็นธรรมชาติเลยเนาะสวยเป็นธรรมชาติเลยนะครับ เนี่ยครับตาปั๊มสีน้ำเงินเนาะองค์นี้ครับ รายการที่13ครับ ต่อไปครับรายการที่14ครับ นี่ครับอันนี้ก็จะเป็นพิมพ์ใหญ่นะครับเนาะเป็นพิมพ์ใหญ่นะครับ ตาปั๊มก็เป็นสีน้ำเงินนะครับเนาะตาปั๊มเป็นสีน้ำเงินนะครับ นี่ครับโอ้โหดูครับกรุนะครับพี่ๆ พิมพ์คะแนนนะครับเนาะพิมพ์คะแนนนะครับ รายการที่14นะครับรายการที่14ครับ ต่อไปครับรายการที่15ครับ องค์นี้ครับเป็นพิมพ์ใหญ่เนาะแต่จะเป็นพิมพ์คะแนนนะครับพี่ขอเรียกพิมพ์ใหญ่แล้วกันเนาะพิมพ์ใหญ่คะแนนนะครับนี่ด้านหลังตาปั๊มสวยๆคมๆแบบนี้เลยนะครับ ด้านหลังแบบนี้เลยเนาะ นี่ครับโอ้โหคราบกรุแบบนี้เลยนะครับพี่คราบกรุคราบขึ้นเป็นฟองเต้าหู้แบบนี้เลยนะครับ นี่ครับ หลังก็ตาปั๊มสีน้ำเงินนะครับเนาะหลังองค์นี้จะเป็นตาปั๊มสีน้ำเงินแบบนี้เลยนะครับพี่ๆองค์นี้ครับ รายการที่15ครับ ต่อไปครับรายการที่16ครับ องค์นี้เป็นพิมพ์ใหญ่นะครับเนาะ นี่ครับตาปั๊มจะเป็นสี น่าจะเป็นสีม่วงนะครับนะองค์นี้ครับ สวยเลยนะพี่นะสวยเลยนะครับ คือ น่าเก็บนะพี่น้องเอาง่ายๆเลยนะครับก็คือน่าเก็บมากๆเลยนะครับ นะครับเก็บไว้ให้ลูกให้หลานใช้ได้เลยนะพี่นะแล้วองค์เล็กนะครับให้เด็กคล้องนี่กำลังดีเลยนะครับเนาะ ให้เด็กให้ลูกให้หลานคล้องขึ้นคอนี่กำลังดีเลยนะครับพี่เพราะองค์เล็กน่าใช้มากๆนะครับเนาะ นี่ครับโอ้โห นี่ตาปั๊มสีม่วงนะครับพี่ๆครับโอ้โหสวยงามเนาะ รายการที่ เดี๋ยวนะครับองค์นี้รายการที่16นะพี่นะ16รบกวนนะครับนิดนึงนะพี่เนาะถ้าจะมาปิดพระ EP นี้นะครับรบกวนแจ้งหมายเลของค์พระดีกว่าเนาะ รบกวนแจ้งหมายเลของค์พระดีกว่านะครับเพราะว่าถ้าแคปรูปมาให้ดูจะหายากนิดนึงนะครับจะใช้เวลาหานิดนึงเพราะว่าระหว่างที่ผมหาพระให้พี่เนี่ยอาจจะมีคนโทรมาตัดหน้าปิด เนาะก็เป็นไปได้นะครับถ้าแจ้งหมายเลขนี่จะดีมากเลยนะครับองค์นี้รายการที่17นะครับ รายการที่17รบกวนแจ้งเป็นหมายเลขดีกว่าเนาะพี่เนาะขอรบกวนนิดนึงนะพี่นะ EP นี้นะครับเพราะถ้าแจ้ง ส่งรูปมานี่คือพระเนื้อหาคือจะมีคราบกุนะครับเนาะ เราก็จะทำให้ผมดูยากนะครับแล้วระหว่างที่ผมกำลังหาพระนี่อาจจะมี คนมาตัดหน้าปิดก็เป็นได้นะครับเนาะ องค์นี้ครับรายการที่17นะครับพี่ๆรายการที่17นะครับ เนื้อหาก็มีคราบกุนะครับเนาะเนื้อหาก็มีคราบกุนี่อันนี้สีม่วงนะครับพี่ๆสีม่วงนะครับ สวยเลยนะครับนะสวยมากนะครับเนี่ยเห็นไหม คือดูเป็นธรรมชาติเลยนะครับรายการที่17ครับ ต่อไปครับรายการที่18ครับนี่ครับ นี้ เป็นพิมพ์ใหญ่นะครับเนาะพิมพ์ใหญ่คะแนนนะครับ นี่ครับโอ้โหสวยมากๆเลยนะครับ พิมพ์ใหญ่คะแนนนะครับพี่ๆองค์นี้นะ นี่ครับ ชอบก็ปิดกันเข้ามาได้เลยนะครับ นี่ครับตาปั๊มนะครับ โอ้อันนี้24หรือไงไม่แน่ใจนะครับพี่เห็นไหม สีม่วงออกน้ำเงินด้วยโอ้โหหายากเหมือนกันนะพี่นะนี่ตาปั๊มแบบนี้นะครับเห็นไหม ด้านบนนี้จะเหมือนเป็นสีน้ำเงินแล้วด้านล่างจะเป็นสีม่วงเลยนะครับโอ้โห ไม่รู้ว่าเกิดการเปลี่ยนแปลงอย่างไรเนาะพี่เนาะ องค์นี้ครับรายการที่18นะครับรายการที่18ครับ ต่อไปครับรายการที่19ครับ องค์นี้ครับเป็นพิมพ์ใหญ่คะแนนเนาะพิมพ์ใหญ่คะแนนนะครับ สีม่วงครับด้านหลังสีม่วงเนาะ นี่ครับโอ้โห พยายามพลิกทุกมุมให้ดูเนาะ เอานี้องค์ที่20ครับนี่ด้านหลังตาปั๊มสีม่วงนะครับเนาะ รายการที่19ครับออกเมื่อกี้ผมแจ้ง20นะองค์นี้องค์ที่19นะพี่นะ19นะครับจำหมายเลขให้ดีเนาะ19นะครับ ต่อไปครับรายการที่20นะครับ20ครับ องค์นี้เป็นพิมพ์ใหญ่เนาะพิมพ์ใหญ่คะแนนนะครับ นี่ครับด้านหลังตาปั๊มสีม่วงเนาะ นี่ครับโอ้โหสวยมากนะครับพี่ๆสวยมากเลย คือองค์เล็กเนาะ องค์เล็กน่าใช้นะครับพี่ๆองค์EP นี้นะครับ ราคา องค์ละ300บาทนะพี่นะองค์ละ300บาท4องค์ 1,000 นะพี่เนาะ4องค์ 1,000 นะครับ ชอบก็ปิดกันเข้ามาได้เลยนะครับ หลังองค์นี้จะเป็นตาปั๊มสีม่วงนะครับ องค์นี้นะครับรายการที่20นะครับนะ20นะครับ ต่อไปนะครับรายการที่21นะครับนะ21นะครับ นี้จะเป็นพิมพ์ใหญ่คะแนนเนาะพิมพ์ใหญ่คะแนนนะครับ ด้านหลังก็เป็นตาปั๊มสีน้ำเงินนะครับด้านหลังจะเป็นตาปั๊มสีน้ำเงินเนาะ นี่ครับชอบก็ปิดกันเข้ามาได้เลยนะครับ นี่ครับ นี่ครับเห็นไหมพี่ เหมือนจะมีคราบผลึกแคลไซต์เนาะเนี่ยเห็นไหมสะท้อนแสงด้วยนะครับนะคราบผลึกแคลไซต์นี่สะท้อนแสงด้วย รายการที่21ครับ ต่อไปครับรายการที่22นะครับ มีทั้งหมดประมาณ4เดี๋ยวนะครับนะ เดี๋ยวขออนุญาตเอามาลงวันนี้เอามาลงครึ่งหนึ่งก่อนนะพี่เนาะ เดี๋ยววันนี้เอามาลงครึ่งหนึ่งก่อนนะครับก็ วันนี้วันที่22เนาะพอดีมีธุระนะครับพี่ๆ เมื่อกี้มีข้อความเข้ามานิดนึงนะครับนะพอดีมีธุระเร่งด่วน ต้องเดี๋ยวขอติดไว้องค์ที่22ก่อนนะครับนะเดี๋ยวขอติดไว้ที่องค์22ก่อนเนาะ องค์ที่22นะครับ นี่ครับโอ้โหวันนี้สีม่วงนะครับองค์นี้สีม่วงเนาะ ขออนุญาต พอดีมีธุระด่วนเข้ามาจริงๆนะครับพี่ๆเมื่อกี้ ได้รับข้อความนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตติด ไว้ที่องค์ที่22ก่อนนะพี่นะ รบกวนนะครับเนาะถ้าจะปิด EP นี้นะครับรบกวนแจ้ง หมายเลขดีกว่าเนาะจะเป็นการปิดพระได้เร็วกว่านะครับพี่ๆ องค์นี้ครับรายการที่22นะครับรายการที่22ครับ นี่ครับ ครับก็จบกันไปแล้วนะครับเนาะเดี๋ยวเรามาต่อกัน วันพรุ่งนี้เรื่องยังไงเนาะพอดีมีธุระเข้านิดนึงนะพี่นะ ก่อนจะจากกันไปนะครับขอฝากช่องทางการติดต่อครับเบอร์โทร ID Line เบอร์เดียวกันครับ0805122332ครับมีบริการเก็บเงินปลายทางครับหากค้นหาเบอร์โทรไม่เจอนะครับแคป QR code สแกนหาได้เลยนะครับ ครับสำหรับ EP นี้นะครับต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับขอบคุณที่รับชมนะครับ